อ่า
แล้วก็ หลับตาลงครั้งแรกอะมันจะเห็น สีเป็นสีสีเขียว เขียวแบบไม่ใช่เขียว เขียวแบบสว่างสว่างค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ รู้แต่ว่ามันมันมันมีพลังมากอะ ค่ะ แล้วก็ รู้สึกดีแล้วก็ คือ มันเป็นปัจจตังค่ะ อธิบายไม่ได้ ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ อันนี้นี่นี่สองคนนี้เพิ่งมาเหนื่อยๆแล้วก็อีกอันแชร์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  แชร์แชร์พูดไม่พูด พูดสิพูดพูดแล้ว นะ นะ คุณหน่อยพูด อันนี้อันนี้เขาไม่พูดใช่ไหมเอา แล้วแล้วแล้ว อ่าแล้วอีกอันหนึ่งเวลาเหนื่อยๆเพลียๆเนี่ยนะ ได้เป่าเนี่ยเหมือนกับได้กระทิงแดงหรือว่าลิโพวิตาดีปื๊ดเลยโอ้มันสดชื่นมันมีพลังอ่าเราถามไอ้ไอ้ยิ่งอย่างคนขับรถมาเหนื่อยๆหรืออะไรเหนื่อยเนี่ยอ่าตอนนั้นอาตมาขับรถเนี่ยโอ้เหนื่อยๆเป็นจนถึงไปถึงอะไรนะเขื่อนสิริกิติ์ใช่ไหมมาขึ้นเขาสิริกิติ์โอ้อาตมาเพลียเพลียกำลังจะหลับหลับเนี่ยเอ๊ะ อันนี้มาถึงเขื่อนสิริกิติ์แล้วเอาเข้าไปนะอาตมาก็รีบลุกขึ้นมาพอเพลียเพลียเนี่ยปุ๊บ ขึ้นไปสิริกิติ์โอ้เจออาตมาตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไรถ้าเวลาเจอต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยอาตมาชอบมากอาตมาต้องขอสัก อะไรนะรับพลังต้นไม้ใหญ่ๆก่อนเพราะว่าไอ้สมุนไพรเนี่ยกับพลังต้นไม้ใหญ่เนี่ยถ้าเราเจอต้นไม้ใหญ่ๆเราไปเป่าที่ต้นไม้ใหญ่มันความรู้สึกเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะมันจะอันนี้ อ่ะเดี๋ยวอ่ะนี่เป็นไงบ้างเหนื่อยๆมาแล้วเป็นไงบ้างเป่าที่ อะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวิมาจากจังหวัดราชบุรี ก็เป่าหลายครั้งแล้ว วันนี้ขอนิดเดียวแต่อาการออกเยอะเหมือนเดิม เหมือนเดิมที่เคยผ่านๆมา ก็ ลมเยอะ <laughs> เนื่องจากกับ
ครั้งแรกตะโกนดังเลย
ครั้งแรกครั้งแรกไม่ได้ครั้งแรกเชื่อมดาวไปเลย ไม่ได้ แค่อยู่ในพิธีเนาะครั้งนั้นไม่ได้มีเป่าด้วย ก็เชื่อมต่อกับข้างบนได้ก็ ตอนนี้ก็ปกติแล้วกลับมาอยู่กับกายเป็นหนึ่งเดียว พอเราทำตรงนี้ไปอะค่ะ เรามีพลังภายในไปดูแลคนอื่น ซึ่งเดือนเดือนหนึ่งหนูก็จะสองคนประมาณตอนนี้อยู่ที่สามร้อยกว่าเคสแล้วต่อเดือน มันรับพลังงานคนอื่นมาเยอะวันนี้ก็เลยอย่างที่เห็นก็คือทั้งคู่เลย
เดี๋ยว
เจอ
ก่อนที่จะรับราเป้เนี่ย ลูกค้า ได้เท่าไหร่ต่อคนต่อเดือน
ก่อนที่จะรับลาเป้เดือนหนึ่งแรกๆเก้าสิบคนใช่ไหมพอรับแล้วแล้วกลับไป ได้ร้อยห้าสิบ แล้วมารับอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ก็มาอีกสอง
เนี่ย รอบเนี้ยสามร้อย <laughs> สามร้อยแล้วทะลุเป้าหมายแล้ว <laughs> ได้ได้พลังงานไปช่วยช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อีกเยอะนะคะ ก็วันนี้มาก็ได้พี่ช่วยเคลียร์พลังงานที่แบบมันติดค้างกับตัว รับของคนอื่นไปเยอะ
เคสนี้พิเศษนะ
สวัสดีครับ ผมแมนตอกเส้นสีไพรราชบุรีนะครับ ต้องบอกก่อนว่าก่อนมาเนี่ย ผมเป็นไข้ นอนมาตลอดทางเลย ขับรถมาประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ก็นอนประมาณ สิบ ชั่วโมง เพิ่งจะมาฟื้นตอน สอง ชั่วโมงสุดท้ายครับ ก็ยังไม่ฟื้นดีหรอกครับ ก็ได้รับลาเป้จากครูโหน่งไป หวัดเวิร์ดกระจายเลยนะครับ <laughs> ก็รู้สึกโล่งขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ เพราะว่ามีน้ำมูกเหมือนอากาศเปลี่ยนด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ครั้งนี้น่าจะเป่าหลายครั้งแล้วนะครับ ครั้งแรกผมเลิกสูบบุหรี่ไป ครั้งที่สองเบียร์นะครับ เบียร์ผมกินไม่ได้แล้ว กินแล้วคันนะครับ ครั้งนี้ไม่น่าจะกินอะไรได้แล้ว <laughs> โอ้พลาดเลย <laughs> ก็ดีขึ้นชัดเจนครับ ก็ขอบคุณพระอาจารย์นะครับ ที่ช่วยดู ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่คอยดูแลนะครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยววันนี้หนูเอาของมาถวายเยอะเลยในรถ เดี๋ยวเสร็จแล้วช่วยกันยกลงหน่อยนะคะ ผลไม้กับผัก
ขอขอมาจากลาวจากลาวต้องนั่งรถมาเหนื่อยก็เป่าไปแล้วเป็นไงบ้าง ลาวนี่ผ่าตัดกระดูกสะโพกเลยเป่าแล้วปีนเข้าไปคูนเขาควายพาจะมาไปถึงหลายสองสามถ้ำนะเฮ้ย ตอนเป่าเนี่ยหายเจ็บเลยนะแต่พอไม่เป่าแล้วมันกลับมาเหมือนเดิมมาทำไม เราก็เลยงงอาจารย์นี่มันแก้เป่าแก้เจ็บได้เลย
คือ ผมถ้าไม่ ปกตินะครับอยู่บ้านนี่ก็เดินใช้ไม้เท้าเงี้ยเดิน แต่ที่พาท่านอาจารย์ไปภูเขาควายนี่ พอลงรถอธิษฐานว่า ขอเดินให้มันปกติอะไรเงี้ยเทวดาอะไรเงี้ยก็เดินปกตินะครับ ขึ้นเขานี่ไม่ใช่ว่าเป็นทางเรียบๆเป็นหินเป็นอะไรเงี้ย เดินปกติไม่เจ็บไม่มีความรู้สึกอะไรเลย แต่พอมาถึงบ้านเป็นอีก พอวันที่สองไปขึ้นเขาอีกก็ไม่เป็น หาย พอกลับมาที่บ้านก็เป็นอีก มันมันแต่ตอนที่เป่าที่บ้านเนี่ย เนื้อตัวเรานี่ ทุกขุมขน มันชาไปหมดมันมันมีพลังนะครับอาจารย์ มีพลัง เพราะว่าก่อนไปก็เป่า พอเป่าเสร็จก็ <laughs> ขึ้นเขาสบาย แค่นี้แหละครับ
โอเค จะแชร์อะไรไหม Are you okay? Good night tonight.
Everything good.
Everything good.
Even even better than last
Better
time.
better better ดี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 ขึ้นดีขึ้นโอเคถ้าอย่างนั้นเราก็มากันเหนื่อยแล้วนะเดี๋ยวอ่ะลาพระนะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มแล้วนะพรุ่งนี้ก็ ตื่นปกตินะ ตามเสียงไก่ขัน หรือว่าห่านขัน ถ้าห่านได้ยินเสียงห่านปลุกแล้วก็ตื่นได้แล้วนะก็รับประทานอาหารเช้านี่ประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะเจ็ดโมงครึ่งที่ศาลาตรงนั้นพรุ่งนี้เห็นว่าเมนูข้าวต้มใครเป็นเชฟใหญ่ก็มาช่วยคุณโหน่งได้นะใครที่ต้องการตอนประมาณสักหกโมงแต่ไม่รู้หกโมงเนี่ยเชฟยังไม่ตื่นเลยบางทีนะ ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเตรียมอาหารข้าวต้มทรงเครื่องกันเพราะว่าวันแรกเนี่ยมันคนมาจำนวนยังยังไม่แน่นอนนะบางทีอาหารก็จะขาดไปเกินไปเหลือบ้างนะถ้าเหลือก็กินอีกมื้อหนึ่งนะเมื่อกี้ตอนเย็นก็ไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่าคนเนี่ยไม่นิ่งไม่นิ่งนะแล้วก็คุณโหน่งว่าจัดอาหารญี่ปุ่นเลยมาม่าเลยคุณโหน่งก็ไม่ทำอาตมาเห็นอ้าวหกโมงลงครัวไม่มีอะไรเลยเนี่ยไม่มีใครทำอาตมาเลยไปต้มน้ำไว้คุณโหน่งว่าเอามาม่าต้มน้ำเอามาม่าใส่ตอนนี้ยังเหลือครึ่งหม้อฮะถ้าใครอ้วกออกไปเมื่อกี้เนี่ยอยากจะหิวก็ไปกินอีกได้นะ <laughs> โอเคนะขอให้หลับได้ฝันดีนะสาธุขอบคุณทุกๆท่านพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่แปดโมงนะแปดโมง เจ็ดโมงทานข้าวนะเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งประมาณนั้นนะ พรุ่งนี้จะมีพระมาประมาณสิบหกรูปจากวัดศรีโสดาแล้วก็จะมีมาเพิ่มอีกน่าจะประมาณยี่สิบนะพระ แล้วก็จะมีคนมาทำบุญด้วยรอบนี้เรากินบุญกับพระนะพอดีรุ่นนี้น่าจะข้ามากับพระนะสงสัย พระมาเลี้ยงเราตลอดเราไม่ต้องห่วงนะพระมานะ อ่ะช่วยเก็บขยะได้ด้วยอ่าแล้วก็พี่เลี้ยงคุณโอ๊ตกับอันนั้นไปช่วยขนของถ้าของกินก็เอาเอาลงที่โรงครัวเลยดีไหมอ่า สาธุ
พี่สาวเราไม่ไปไหนแล้ว นอนนี่แล้ว
อ่าใช่ หลับอันนี้จะหลับดีมากเลยนะ ลาเป้นี่ถ้าเป่าคืนนี้จะหลับแบบสนิทเลยหลับไม่พลิกตัวเลยบางทีนะ การหลับเนี่ยหลับลึกนะทำให้หลับได้ดีมาก ช่วาไปเลยนะเหมือนกับพูดแตกเลยนะช่วาแสงก็ขาวไปหมดเลย
เหงื่อแตกแบบ